สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ได้เวลาแล้วครับเพื่อนๆ เที่ยงนี้ได้เวลาแล้วนะครับกับการอัปเดตข่าวเขมรผมอยากจะบอกว่าเขมรเอาไม่อยู่ทนไม่ไหวไปไม่เป็นแล้วนะครับต้องใช้ไม้ตายไม้เด็ด ไม้สุดท้ายของชาวเขมรแล้วแหละนั่นก็คือส่งนายใหญ่อย่างกษัตริย์ของทางเขมรก็คือ ท่านพระบรมนาถนโรดมไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการแล้วแหละ ทั้งนี้ ถ้าเราคิดอย่างชาวบ้านชาวบ้านเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าน่าจะต้องไปทำอะไรเดี๋ยวเราจะมารับรู้รับทราบเกี่ยวกับข่าวนี้กันอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เพื่อนๆครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่านะครับตอนนี้ทางกัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ยกำลังประสบปัญหาหนักในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของเงินนะครับที่จะมาบริหารประเทศนั้นลดน้อยถอยลงไปแทบจะบอกว่าแทบจะหมดประเทศอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ทางฮุนเซนเองฮุนมาเน็ตเองก็พยายามใช้หลากหลายวิธีในการที่จะช่วยกันหาเงินเข้าประเทศแล้วก็มาดำเนินโครงการต่างๆที่มันจำเป็นจะต้องดำเนินไปนะครับจริงๆแล้วถ้าตามความเห็นผมนะโครงการทุกอย่างหยุดหมดเถอะนะครับง่ายๆเลยง่ายนิดเดียวนะไม่ต้องพยายามที่จะทำมันต่อไปอะไรที่เป็นเมกะโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยหยุดมันไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาพัฒนาเรื่องคุณภาพของเศรษฐกิจในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนต่างๆเนี่ยให้มันดีขึ้นสร้างรากฐานให้มันมั่นคงเสร็จแล้วค่อยมาพัฒนาต่อก็ได้ยกตัวอย่างเช่นคลองฟูนันเตโชก็เช่นเดียวกันอาจจะพักไว้ก่อนก็ได้นะผมว่ามันก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเร่งขนาดนั้นนะครับแล้วก็มาฟื้นฟูประเทศให้ให้มีเศรษฐกิจนะครับให้เกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้นการท่องเที่ยวเอ่ยสภาพบ้านเมืองเอ่ยแล้วก็ ส่วนสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆนะครับถ้ามันพัฒนาไปได้ด้วยดีแล้วเนี่ยประเทศชาติมันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นมันจะทำให้ นักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยมีความเขาเรียกเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับกับเขมรมากยิ่งขึ้นแล้วก็ก็จะเข้ามาลงทุนในประเทศมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับมาเจอข่าวนี้นะครับก็เลยมองว่าอันนี้ผมมองเองนะวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเห็นด้วยหรือเห็นแตกต่างกันก็แล้วแต่นะครับว่าเขมรเนี่ยคงต้องใช้ไม้ตายแล้วแหละไม้ตายไม้สุดท้ายที่จะไปขอตื้อจีนนะครับหรือว่าไปง้อจีนกลับมาเนี่ยต้องใช้ท่านคนนี้เลยนะครับนั่นก็คือกษัตริย์ของกัมพูชาหรือกษัตริย์ของเขมรเองซึ่งก็มีข่าวออกมานะครับว่ากษัตริย์ของกัมพูชาจะเสด็จเยือนจีนวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ วันนี้ที่ผมบันทึกรายการอยู่ตอนนี้นะครับก็คือวันที่ สิบเจ็ด นะครับในช่วงเวลา สี่ทุ่มนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นยังไม่ถึงกำหนดนะครับอีกสองวันพระบาทสมเด็จพระนโรดมศรีหมุนีเนี่ยก็จะเสด็จไปที่ประเทศจีนนะครับอย่างเป็นทางการนะ เอาล่ะในเนื้อข่าวนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเนื้อข่าวกันสักนิดนึงว่าวัตถุประสงค์ในการไปคืออะไรนะครับพระบาทสมเด็จพระนโรดมศรีหนุแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาจะเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นเวลาสามวันตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเสด็จเยือนมณฑลไหหนานทั้งนี้เป็นไปตามพระราชดำรัสลงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีหมุนีระบุว่าพระมหากษัตริย์แห่งกัมพูชาจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นเวลาสามวันตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเสร็จสิ้นการเสด็จเยือนเกาะไหหลำในระหว่างที่ทรงเสด็จออกนอกประเทศพระมหากษัตริย์แห่งกัมพูชาทรงมอบหมายให้สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่รักษาการประมุขแห่งกัมพูชาแทนพระองค์นะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นหนังสือนะครับเป็นหนังสือในหนังสือเนี่ยผมแปลไม่ได้นะครับเพื่อนๆผมพยายามหาโปรแกรมที่จะใช้แปลและใครที่มีโปรแกรมแปลนะครับที่สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะแปลจากภาพนะครับเพราะว่าเอกสารนะครับที่เป็นเอกสารราชการที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเอกสารราชการที่เป็นภาพนะครับเป็นภาพเป็นโฟโต้นะครับไม่ใช่เป็นไฟล์หรือว่าเป็นลักษณะของการพิมพ์เหมือนเนื้อข่าวในเว็บไซต์แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะการพิมพ์แต่ว่าตัวนี้เนี่ยครับมันเป็นภาพแบบนี้นะครับยังไงรบกวนเพื่อนๆนะครับแนะนำโปรแกรมแปลที่แปลด้วยภาพได้นะครับ มาให้หน่อยก็แล้วกันนะจะขอบคุณยิ่งนะครับทีนี้เรามาวิเคราะห์ร่วมกันครับเพื่อนๆครับว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างที่ทราบกันดีที่ผมได้บอกกับเพื่อนๆไปเมื่อตอนต้นรายการแล้วเรียบร้อยแหละนะครับว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยทางฮุนเซนเองก็ได้ไปเยือนประเทศจีนแล้วก็ประเทศทางตะวันออกกลางอีกทั้งสี่ประเทศนะครับเพื่อที่จะขอให้ ทุกประเทศที่ไปเยือนเนี่ยมาลงทุนในกัมพูชาในเขมรนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยน่าจะไปเจรจาแหละว่าเอ๊ะทำไมถึงถอนทุนคืนออกไปหรือว่าไม่ลงเงินเพิ่มในการลงทุนต่างๆเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรนะครับเขาคงอยากทราบเหตุผลแต่ว่าในเนื้อข่าวเนี่ยก็ไม่ได้มีข่าวใดๆออกมานะครับแค่บอกเพียงแค่ว่าไปเชื่อมความสัมพันธไมตรีให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นปรากฏว่าก็ถูกจีนไล่กลับมานะครับโดยที่ไม่มีการลงทุนใดๆเพิ่มเติมนะ ทีนี้ฮุนเซนเองนะครับก็เลยเดินทางไปที่ตะวันออกกลางอีกสี่ประเทศนะครับมีซาอุดิอาระเบียกาตาร์นะครับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับแล้วก็ ประเทศสุดท้ายเอ่อผมจำชื่อประเทศไม่ได้ขออภัยเพื่อนๆกันแล้วกันนะครับ สี่ประเทศรวมทั้งหมดนะครับสี่ประเทศปรากฏว่าก็ยังมีแค่ลมปากกลับมานะครับยังไม่ได้มีคำสัญญิงสัญญาหรือว่าสัญญาอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะมีการลงทุนภายในประเทศกัมพูชาแต่ว่าณเวลานี้วินาทีนี้เนี่ยทางเขมรนะครับแย่หนักเนื่องจากว่าเงินขาดมือก็เลยอยากจะได้เงินทุนนะครับจากประเทศต่างๆโดยเร็วนะครับ ผมเชื่อว่าอันนึงนะอันนี้คิดเองนะครับว่าก็เลยกราบทูลนะครับทางสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีหมุนีเนี่ยก็เลยทูลเชิญให้ท่านได้ลองไปเยือนที่ประเทศจีนดูหน่อยเพื่อจะเจรจาอะไรได้ในระดับของผู้นำประเทศนะครับก็คือไปคุยกับสีจิ้นผิงแหละเขาเป็นประธานาธิบดีเนาะก็เลย ส่งกษัตริย์ไปพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับส่งกษัตริย์ไปเจรจาดูว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงให้เกิดการลงทุนเพิ่มเติมในส่วนของโครงการต่างๆที่เคยลงทุนค้างเอาไว้บ้างหรือเปล่านะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมวิเคราะห์เอาไว้นะแต่ว่าไม่รู้ว่ามูลเหตุความเป็นจริงนั้นเกิดจากอะไรผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าหนึ่งแหละในหนังสือนี้ไม่รู้ระบุหรือเปล่านะแล้วก็ส่วนในตัวเนื้อข่าวเองไม่ได้ระบุว่าไปด้วยในสาเหตุใดๆแต่ว่าแค่พูดว่าไปสร้างความสัมพันธไมตรีก็เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถที่จะส่งแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับอยากจะถามเพื่อนๆว่าการที่กษัตริย์ของทางเขมรเนี่ยไปเยือนประเทศจีนเป็นเพราะอะไรครับช่วยตอบมาให้ผมได้รับรู้รับทราบด้วยกันแล้วกันนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมชมโฆษณาให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ